มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูเบญโพสต์ล่าสุด ชาวเน็ตอ่านจบสะเทือนใจ แห่เม้นกันสนั่น เปิดโพสต์ล่าสุดของครูเบญนะคะ หลังล่าสุดนั้นกำลังรอความชัดเจน ในกรณีของผลสอบที่เธอนั้นสอบติดอันดับที่หนึ่งแต่ชื่อหายไปปริศนา โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอได้แชร์ข้อความจากเพจ โดยมีข้อความบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดของฉัน แต่ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในปีนี้ทำให้มีชาวเน็ตหลายราย เข้ามาให้กำลังใจเธออย่างมากมายค่ะ เช่นบอกว่าทุกคนสู้มากับน้องตลอด อย่าให้ทุกอย่างมันจบลงเพียงเพราะเราเหนื่อยนะคะ พักแล้วก็สู้ให้มันสุด คนที่เกี่ยวข้องควรได้รับผิดชอบทุกคนนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างแก่สังคมไทยไม่ใช่ก้มหน้ารับชะตากรรม แบบคาใจไปตลอด สู้ๆนะครับน้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ